ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทุกคนสามารถทำความดีได้ในแบบของตัวเอง
ครูที่ดีอย่างแรกเลยต้องเป็นแบบอย่าง นักเรียนจะต้องซื่อสัตย์จะต้องขยัน แล้วครูล่ะเป็นตัวอย่างหรือเปล่า
ผมเริ่มจากความดีง่ายๆก่อนนะครับ แต่ว่าคนมองข้ามไป
หัวใจการทำงานของโรงพยาบาลชลบุรีคือคุณภาพคู่คุณธรรม โรงพยาบาลชลบุรีประกาศเจตนารมณ์ว่าเป็นโรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรม ในงานให้บริการเนี่ยเราอยู่กับเรื่องของชีวิตคน โรงพยาบาลเนี่ยจะทำดีที่สุดเพื่อให้มีคุณภาพอาจจะไม่เพียงพอ ถ้าเราไม่เอาคุณธรรมมาเป็นตัวนำด้วย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีน้ำใจ
ด้วยหัวใจในการทำงานทั้ง 3 ประการทำให้โรงพยาบาลชลบุรี นอกจากจะได้รับความไว้วางใจและเสียงชื่นชมจากคนไข้แล้ว ยังได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติอีกด้วย ในสังคมยังมีใครบางคนเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น แต่เขามุ่งมั่น ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองในการเป็นครูให้ดีที่สุด
ดำเกิงมุ่งธัญญานะครับเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยนะครับ
ครูไอซ์พิการทางสายตามาตั้งแต่กำเนิด แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคต่อการเรียนรู้ และไม่ใช่ข้ออ้างที่ทำให้ตัวครูไอซ์ลดละความพยายาม
เพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกตินั้นเราก็ต้องหาวิธี ถ้าเราจะรอให้คนมา support อย่างเดียวมันไม่ใช่ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนให้ได้มากที่สุด จะมีช่วงที่ผมเรียนวิทยาศาสตร์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับทำให้รู้สึกว่าเราได้แค่นี้จริงๆเราคงไม่ได้หรอกครูเรียกไปติวตอนเช้าครับทำเป็นภาพนูนให้จับเพื่อที่ให้เรารู้ว่ามันเป็นยังไงผมจำได้เต็มเลยผมก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าครูเสียสละครูทุ่มเทจริงๆผมว่านักเรียนทำได้แล้วมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าผมมาเป็นครูผมก็จะทุ่มเทแบบนั้น
ขณะที่ใครบางคนทำความดีเพียงเพื่อได้ทำ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร
เริ่มทำตั้งแต่อายุ 16 ปี คือประมาณ 5 ปีที่แล้ว ตอนนี้อายุ 21 ครับ ปกติผมออกมาเก็บขยะครับ เป็นความดีที่ทุกคนสามารถทำได้ครับ ผมชื่อ Guardian ครับ Guardian มันแปลว่าผู้พิทักษ์ผมชอบในซูเปอร์ฮีโร่ผมก็เลยตัดสินใจลองทำดูพอผมได้ลองทำไปสักพักหนึ่งผมเริ่มเห็นถึงปัญหาที่มันมีอยู่ผมอยากออกมาทำเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนในสังคมครับให้เขาตระหนักเห็นถึงปัญหาที่มีอยู่ครับแล้วร่วมแก้ไขด้วยกัน คนจดจำซูเปอร์ฮีโร่ก็คือจดจำจากสิ่งที่เขาทำไม่ได้จดจำรูปร่างหน้าตาของเขาเพราะฉะนั้นผมก็เหมือนกันครับผมออกมาทำเพื่อให้คนเห็นสิ่งที่ผมทำมากกว่าที่จะมาจดจำว่าผมคือใคร
ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนทำหน้าที่ส่งเสริมขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคม เพื่อนำนวัตกรรมวิชาความรู้ไปสู่สังคมคุณธรรมให้ได้ อันนี้คือภารกิจหลัก ศูนย์คุณธรรมจึงมีทั้งสมัชชาคุณธรรมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดระดับภาค แล้วก็ในระดับประเทศ จะมีการโชว์แชร์เชื่อมซึ่งกันและกัน พันธกิจในอีกด้านหนึ่งคือการพัฒนามาตรฐานคุณธรรมแห่งชาตินำมาสู่ยุทธศาสตร์ในการร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดภารกิจก็คือสังคมคุณธรรมนั่นเองฮะ
และเพื่อให้สอดรับกับสังคมยุคดิจิทัล ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ได้พัฒนาระบบแอปพลิเคชัน Moral Touch ขึ้นมา เพื่อรวบรวมต้นแบบคุณธรรม พร้อมกับถอดบทเรียนในด้านต่างๆ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้นำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม
หัวใจสำคัญที่สุดก็คือกลับมาเริ่มต้นที่ตัวเรา ไม่ต้องรอนโยบาย ไม่ต้องรอการสั่งการใดๆทั้งสิ้น เริ่มต้นที่ตัวเราเองเดี๋ยวนี้เลย ความดีที่เราอยากทำ ปัญหาที่เราอยากแก้ คนที่มีความสุขดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะ มันจะแผ่รัศมีไปสู่คนรอบข้าง คนรอบข้างก็คือครอบครัวของเราเอง ถ้าหลายๆครอบครัวรวมกันขึ้นมาเป็นชุมชน แล้วก็ในที่สุดในระดับของประเทศ มันจะเห็นเลยว่าทางออกที่สำคัญที่สุดณวันนี้เลยก็คือว่า เราพี่น้องชาวไทยล้วนอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นได้ที่ตัวเราครับ คุณธรรมคุณทำได้
คุณธรรม คุณทำได้
คุณธรรม
คุณทำได้
คุณธรรม คุณทำได้
ทำดีได้ไม่ต้องเดี๋ยว